รายการนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
หลังจากที่บ้านนี้ปิดตัวไปก็พอมาทำอีกรอบก็อยากจะให้บ้านนี้เป็นบ้านแห่งโอกาสนะเป็นแลนด์มาร์คด้วยเป็นบ้านแห่งโอกาสช่วยชาวบ้านด้วยแล้วก็ให้คนได้มาเที่ยวเรียนรู้วัฒนธรรมที่นี่ด้วยการให้แบบนี้มันมีความสุขอีกแบบหนึ่งที่เราไม่เคยได้มาก่อนเลย
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้ขวัญมีโอกาสเดินทางมาชื่นชมความสวยงามของตึกเก่าสไตล์ชิโนโคโรเนียนที่สร้างขึ้นมาตั้งแต่ปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบหกหรือเมื่อแปดสิบหกปีก่อนค่ะ เป็นอังมอเหลาทรงคุณค่าตั้งโดดเด่นอยู่ในพื้นที่สองไร่ในตำบลไม้ขาวอำเภอถลางจังหวัดภูเก็ต ที่นี่คือต้นทุนทางวัฒนธรรมที่ทายาทตระกูลหงหยกในจังหวัดภูเก็ตได้ช่วยกันอนุรักษ์และส่งต่อจากรุ่นสู่รุ่นมาจนถึงทายาทรุ่นที่สี่ที่กลับมาเนรมิตบ้านของทวดให้เป็นบ้านแห่งความสุข ปัจจุบันที่นี่คือพิพิธภัณฑ์ประวัติศาสตร์บ้านอาจ้อบ้านแห่งโอกาสของชาวภูเก็ตค่ะ ดูภายนอกว่าสวยสะดุดตาแล้วตัวตึกสีขาวตัดกับสนามหญ้าสีเขียวเมื่อเดินเข้ามาภายในบ้านก็ตะลึงกับการเก็บรายละเอียดของบ้านเพื่อให้คงสภาพเดิมมากที่สุดทั้งฝาผนังสายไฟหน้าต่างและอุปกรณ์เครื่องใช้ต่างๆของตกแต่งบ้านในสมัยโบราณ ก่อนจะเดินชมภายในบ้านอาจ้อหรือเช็คอินกับมุมสวยๆในบ้านต้องขออนุญาตเจ้าถิ่นกันก่อนค่ะ เรามาทำความรู้จักกับทายาทของอาจ้อผู้กลับมาคืนชีวิตให้กับบ้านอาจ้อเรือนหอของอากงให้กลายมาเป็นบ้านแห่งการให้และส่งต่อความสุขให้กับผู้อื่นอีกครั้งค่ะ
บ้านอาจ้อเริ่มต้นเมื่อ แปดสิบห้า ปีที่แล้วเนาะก็ ตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบหก หรือว่าพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า นะคะก็เป็นคนจีนคนหนึ่งนะคะที่อพยพมาจากมณฑลฮกเกี้ยนก็คือโพ้นทะเล มาอยู่ที่ ภูเก็ต หวังว่าจะมาประกอบอาชีพแล้วก็พึ่งเกาะแห่งนี้ในการสร้างครอบครัวแล้วก็ตัวเองขึ้นมา เสร็จแล้วคนนั้นน่ะคนผู้ชายจีนคนนั้นน่ะก็ประสบความสำเร็จจริงๆอย่างที่เขาวาดหวังเพราะว่าขยันอดออมแบบเข้มแข็งมากนะคะจนร่ำรวยนะคะพอร่ำรวยเสร็จเนี่ยบ้านหลังเนี้ย เป็นบ้านตากอากาศ ไม่ใช่บ้านที่อยู่จริงๆบ้านที่อยู่จริงอยู่ในเมืองบ้านพักตากอากาศเนี่ยสร้างขึ้นมาเพื่อที่จะมาดูกิจการเหมืองแร่กิจการสวนยางกิจการมะพร้าวสวนมะพร้าวอะไรอย่างเงี้ยบริเวณนี้ก็คือเอามาอยู่ชั่วคราวเพื่อที่จะทำงาน
บ้านนี้ ต้องบอกเลยว่าเกิดขึ้นได้เพราะว่าอากง เพราะอากงเนี่ยเป็นคนที่ แต่งงานอยู่บ้านหลังนี้แล้วก็ มีใช้ชีวิตอยู่กับบ้านนี้ทั้งหมด ยี่สิบเจ็ด ปี กับอาม่า แล้วก็ ป๊าอาเจกแล้วก็อาเจกคนสุดท้ายก็เกิดที่นี่ด้วยเหมือนกัน นะครับเพราะงั้นแกผูกพันกับบ้านหลังนี้มากก่อนที่แกจะย้ายเข้าเมือง พอแกย้ายเข้าเมืองภูเก็ตปุ๊บบ้านนี้ก็ปิดเลย สามสิบเจ็ด ปีไม่มีคนอยู่
สามสิบเจ็ด ปีที่บ้านถูกทิ้งร้างไม่มีคนอยู่อาศัย จึงไม่ใช่เรื่องง่ายในการซ่อมแซมบ้านเก่าที่ผุพังให้กลับมาอยู่ในสภาพเดิม เพราะบ้านเก่าซ่อมยากกว่าการสร้างบ้านใหม่ค่ะ ช่างฝีมือสมัยใหม่กับสมัยก่อนก็มีความแตกต่างกัน แต่ลูกหลานของอาจ้อก็มีความพยายามเก็บรักษาต้นแบบรูปแบบและคงสภาพเดิมของบ้านให้คงอยู่มากที่สุด การซ่อมแซมจึงกินเวลายาวนานถึง สาม ปี เพื่อให้บ้านอาจ้อออกมาสวยสมบูรณ์ที่สุด เพื่อเป็นของขวัญให้กับอากงค่ะ
แล้ววันที่ออตัดสินใจมาซ่อมเลยเพราะว่าแกแกเป็นมะเร็งก็เลยคิดว่าจะทำอะไรดีนะให้ให้แกมีความสุขที่สุดเท่าที่เราจะทำได้อยากซ่อมบ้านนี้ให้เป็นของขวัญให้กับแกมาเริ่มทำบ้านนี้โดยการเริ่มดูว่าต้องซ่อมแซมอะไรตรงไหนบ้างก็ซ่อมกันเยอะเลยบ้านนี้ใช้เวลาซ่อมทั้งหมดสามปีปาฏิหาริย์ยิ่งกว่านั้นคือเราซ่อมบ้านไปได้สองปีโดยประมาณอากงเนี่ยมะเร็งของแกเนี่ยที่มันลามขึ้นมาเรื่อยๆจนถึงสูงสุดแล้วก็คือขั้นที่สี่แล้วมันหายไปเอง นะครับมะเร็งแกหายไปเองแล้วแกก็ได้มีชีวิตอยู่กับเราต่อ อีกประมาณสองปีได้ออดคิดว่าแกแฮปปี้มากเลยแกก็ดีใจกับบ้านหลังนี้ที่มันกลับมามีชีวิตอีกครั้งหนึ่ง
ดีใจที่สุดเนาะในชีวิตอะคือแกสามารถมาเห็นได้แล้วแกอยู่กับบ้านหลังนี้ในบ้านที่เป็นการตีความใหม่ของเราซึ่งเป็นเรือนหอของแกเนี่ยตอนนี้แกไม่อยู่แล้ว แต่แกไปอย่างมีความสุขที่สุดเลยแล้วแกก็ยังขอบคุณว่าขอบคุณนะที่ที่เป็นของขวัญที่ดีสุดในชีวิตแกคือบ้านหลังนี้ค่ะ
บ้านอาจ้อไม่ได้เป็นเพียงของขวัญให้อากง แต่กลายเป็นของขวัญและโอกาสให้กับเด็กๆในพื้นที่ตำบลไม้ขาว และประชาชนได้มีงาน สร้างรายได้ให้กับคนในชุมชน ให้ชาวบ้านมีส่วนร่วมในการขับเคลื่อน และพัฒนาชุมชน ก้าวเดินไปพร้อมๆกับบ้านอาจ้อค่ะ
ตอนนั้นนะก็คิดเลยว่าบ้านหลังนี้อยากจะให้กลับมาเป็นแลนด์มาร์ค ที่ไม้ขาวเนี่ยอีกครั้งหนึ่งเหมือนสมัยก่อนที่อาจ้อเคยทำเอาไว้เพราะเมื่อก่อนเป็นบ้านที่เจริญมากสร้างอาชีพให้กับคนแถวนี้มหาศาลเลยเป็นทั้งสวนมะพร้าวเป็นทั้งสวนยางมีชุมชนตรงนี้นะครับมีเรื่องมีทั้งโรงหนังสันทนาการนะมีร้านกาแฟเพราะงั้นมันสร้างงานสร้างอาชีพที่นี่เยอะมากแล้วในช่วงสงครามบ้านนี้เองก็เป็นจุดที่ชาวบ้านมาพึ่งพิงเพราะไม่มีอาหารเลยตอนนั้นพอหลังจากที่บ้านนี้ปิดตัวไปก็พอมาทำอีกรอบก็อยากจะให้บ้านเนี่ยเป็นบ้านแห่งโอกาสอะประมาณนั้นน่ะทำขึ้นมาเป็นแลนด์มาร์คด้วยเป็นบ้านแห่งโอกาสช่วยชาวบ้านด้วยแล้วก็ให้คนได้มาเที่ยวเรียนรู้วัฒนธรรมที่นี่ด้วยอยากให้ชาวบ้านเป็นคนดัน ให้ที่นี่มันเดินไปข้างหน้าได้เขาก็จะได้มีรายได้ด้วยส่วนออสเองก็จริงๆก็จะบอกว่าอายุก็เริ่มเยอะแล้วนะก็อยากอยากจะทำ อยากให้คนมาช่วยบอกอาจ้อทุกวันบอกขอคนดีๆเข้ามาช่วยกันบ้านนี้
แรงบันดาลใจในการทุ่มเทพลังสร้างโอกาสและสร้างความหวังให้กับเด็กด้อยโอกาสในชุมชนไม้ขาว เริ่มมาจากต้นแบบที่ดีจากอาจ้อและอากงทำให้ลูกหลานซึมซับและอยากเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยเหลือผู้อื่น ช่วยเหลือชุมชนให้ได้รับการพัฒนาและมีความยั่งยืนค่ะ
จริงๆแรงบันดาลใจก็ตั้งแต่บ้านหลังนี้แล้วที่อากงมอบที่ให้ข้างๆตั้งตั้งแต่รุ่นอาจ้อแล้วมอบที่ให้โรงเรียนด้านข้างก็ตั้งชื่อว่าโรงเรียนหงหยกบำรุงที่เขาเหมือนกับเป็นการบอกนะว่าอาจ้อให้เอาไว้ซึ่งก็เป็นการช่วยเหลือสังคมแล้วอากงเองก็เป็นคนช่วยชาวบ้านแถวนี้ตอนที่เราไปเดิน ไปเดินขายของที่นี่ด้วยตัวเองอ่ะเจอเลยว่าคนที่นี่ทั้งหมดอ่ะรู้จักอากงหมดเลยแล้วเขาก็จะนับถืออากงมากเลยว่านายหัวลาอะไรเงี้ยแล้วก็ ดีใจอ่ะเหมือนกับลูกหลานนะกลับมาทำใหม่อะไรเงี้ยเราเองก็เลยอยากเป็นส่วนหนึ่งที่เราจะช่วยชุมชนที่นี่ให้เจริญไปให้ได้ แล้วเราก็มาค้นพบด้วยว่าการให้แบบนี้มันมีความสุขอีกแบบหนึ่งที่เราไม่เคยได้มาก่อนเลย ปกติเราช่วยแล้วก็ไปบริจาคช่วยตรงนู้นเออไปทำบุญที่นี่อะไรเงี้ยมันก็จะเป็นสไตล์แบบนั้นแต่นี่เราได้เข้าถึงแบบครอบครัวเขาจริงๆอ่ะก็ไม่น่าเชื่อว่าบริเวณไม้ขาวที่เรามีโรงแรมห้าดาวหกดาวอยู่รอบๆนี้หรูหราเนี่ยขณะเดียวกันกลับมีชุมชนที่ยากจนสุดๆอยู่เป็นระดับล่างๆมากเลยแล้วก็มีคำถามด้วยว่าวันนั้นพอดีมีมีแขกท่านหนึ่งมาถาม มาเที่ยวว่าเราช่วยเราช่วยไงบ้างเราบอกเราเราเราไม่ได้ช่วยเฉพาะคนภูเก็ตนะเราช่วยคนในพื้นที่ตรงนี้หมดเลยเพราะว่าถ้าเราไม่ช่วยอีกคนนี้นะมันก็จะมีปัญหาของสังคมที่มันจะจะเกิดขึ้นมารอบๆนี้อีกก็อยากให้ไม้ขาวมันกลับมาอย่างน้อยก็เข้มแข็งจากการศึกษานี่แหละที่คิดว่ามันจะเป็นตัวที่ทำให้ชุมชนกลับมาได้
ลองมาเลี้ยงเด็กแถวนี้ดู แล้ววันที่เราเดินจากเดินออกจากบ้านเด็กที่รู้สึกว่าเขาเป็นออทิสติกแล้วเขาต้องการความช่วยเหลือนะมันโคตรอิ่มใจอ่ะ คือมันดูเหมือนนางงามนะเออแต่ลองมาทำจริงๆดีมันมันมันก็ได้นะ มันก็ไม่ได้เว่อร์ขนาดนั้นเราบอก <sighs> ไม่มีแต่มันก็ เฮ้ย ได้อ่ะเออมันมันมันทำให้เด็กอีกคนนึงแบบรอดอ่ะอะไรอย่างเงี้ยแค่นั้นเอง
บ้านอาจ้อมีสองส่วนที่คุณผู้ชมสามารถเดินทางมาชมได้นะคะ ส่วนแรกก็คือพิพิธภัณฑ์ประวัติศาสตร์ ส่วนที่สองก็คือร้านอาหารโต๊ะแดง เปิดขายอาหารพื้นเมืองภูเก็ต อาหารท้องถิ่น วัตถุดิบหาได้ในชุมชนทั้งหมดค่ะ เพื่ออุดหนุนคนในชุมชน สานต่อจุดมุ่งหมายของอาจ้อ ที่เคยให้ชาวบ้านเข้ามาพักพิงในช่วงสงครามโลก รายได้และกำไรจากร้านอาหารถูกกันไว้สำหรับซ่อมแซมบ้าน ส่วนรายได้จากการเยี่ยมชมพิพิธภัณฑ์นำไปบริจาคเป็นทุนการศึกษาให้กับเด็กในชุมชนไม้ขาว และสร้างมูลนิธิบ้านอาจ้อเพื่อช่วยเหลือเด็กด้อยโอกาสในชุมชนจำนวน สองร้อยยี่สิบ คน เป็นการทำธุรกิจที่ไม่แสวงหาผลกำไรอย่างแท้จริง เพราะต้องการสานต่อความตั้งใจเดิมของอาจ้อ อยากทำเหมือนที่อาจ้ออากงเคยทำค่ะ
บ้านนี้จะมีทั้งหมดสอง part หลักๆก็จะมีตัวที่เป็นพิพิธภัณฑ์นะครับและอีก part นึงก็คือเป็นร้านอาหารที่ได้มิชลินนะครับ part พิพิธภัณฑ์เนี่ยอันนี้ตั้งใจมากเลยว่ารายได้ที่เข้าในตรงนี้เราอ่ะจะแบ่งไปให้กับชุมชน นะครับครึ่งหนึ่งส่วนอีกครึ่งหนึ่งอ่ะเราเก็บเอาไว้สำหรับซ่อมบ้าน
แต่สิ่งที่เราพูดถึงวันนี้คือรายได้ทั้งหมดของบ้านหลังนี้ คนเดินเข้ามาเรามีกล่อง ขอคนละร้อยบาทเท่านั้น ตอนนี้เรามีเด็กสองร้อยยี่สิบคนที่ต้องดูแลนะคะ เมื่อสงครามโลกครั้งที่สองเนี่ยอาจ้ออยู่บ้านหลังนี้ แล้วบ้านหลังนี้เป็นการช่วยเหลือหลายชีวิตมาก แต่นั่นคือการตีความของอาจ้อ เพราะว่าแกรวยมากสมัยโน้นใช่ไหมคะ ของเราตอนนี้เราตีความใหม่ช่วยเหมือนกัน ช่วยในบริบทที่มีปัญญาจะไปถึง เราเอาค่าใช้จ่ายทั้งหมดเนี่ยเก็บไว้ที่เรา เราเอากำไรและรายได้ทั้งหมดที่เกิดขึ้นในบ้านหลังนี้เลี้ยงเด็กอีกสองร้อยยี่สิบคน ตอนแรกเราเริ่มต้นจากหนึ่งร้อยยี่สิบค่ะ ตอนนี้ มันต้องรับอีกร้อยอ่ะ คือมันไม่รู้จะทำไงอ่ะ อ่ะ ก็ ก็ตอนนี้เป็นสองร้อยยี่สิบ แล้วสองร้อยยี่สิบเนี่ยจะมีประมาณยี่สิบเคสที่แจ็คพอต เช่น น้องโดนพ่อแม่ทำร้าย เด็กป่วย แต่ว่าพ่อแม่ไม่รู้ เช่นแบบเป็น learning disability เราก็เลยคิดว่าถ้าเกิดบ้านหลังนี้เป็นโอกาสที่ดีให้กับคนเหล่านี้ได้อะ เราก็เลยเทิร์นทั้งหมดมาเป็นมูลนิธิบ้านอาจ้อ แล้วเราทำธุรกิจทุกวันนี้ไม่แสวงหาผลกำไร
สำหรับใครที่อยากลองมาเป็นส่วนหนึ่งของบ้านอาจ้อมาลองใช้ชีวิตในบ้านคหบดีเก่าแบบคนในคริสต์ศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบหก ดูบ้าง ที่นี่มีโฮมสเตย์ให้คนที่มีหัวใจเดียวกันกับบ้านอาจ้อได้เข้ามาพักผ่อนสัมผัสกลิ่นอายบ้านแต่แรกชมของแต่แรกของคนภูเก็ตในบ้านอาจ้อจำนวนหนึ่งห้องถ้วนเท่านั้นนะคะ
แล้วก็เรามีโรงแรมทั้งหมดหนึ่งห้องถ้วน โรงแรมหนึ่งห้องถ้วนเนี่ยจริงๆเป็นความเรื่องมากของจุ๋มเองคือ อยากได้คนที่อยากอยู่จริงๆเพราะถ้าคนที่ไม่ได้อยากอยู่บ้านนี้จริงๆนะเดินกลัวผีใส่ฉันนะต้องไปนอนห้องฉันแน่ๆกลางคืนน่ะบนที่มันเคาะประตูแล้วมันจะนอนด้วยกันไม่ได้จ้าเธออะไรอย่างเงี้ยเขาต้องอยากอยู่จริงๆ appreciate กับวัฒนธรรมนี้จริงๆซึ่งคนที่มาอยู่นะเชื่อไหมเหมือนไม่รู้บ้านเลือกคนหรือคนเลือกบ้านแหละแบบโอ้โหโคตร โคตร happy ทุกคนเลย ใส่กระโจมอกเดินไปเข้าห้องน้ำหลังบ้านเดินสวนกับเรากระโจมอกด้วยกันจ้าดูของใครกระโจมเจ๋งกว่ากันอะไรเงี้ยก็เออน่ารักอะไรเงี้ยอืม
ใครอยากมีโมเมนต์ใส่ผ้าถุงนุ่งกระโจมอกเดินสวนกับพี่จุ๋มในบ้านเก่าอายุ แปดสิบหก ปี ก็รีบจองกันเข้ามานะคะ เพราะที่นี่เปิดโฮมสเตย์ให้นักท่องเที่ยวเข้ามาพักแค่เพียงหนึ่งห้องเท่านั้นค่ะ บ้านอาจ้อเปิดเป็นทางการเมื่อวันที่ สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันสิบเก้า ค่ะ เปิดมาได้ไม่กี่เดือนก็เจอกับวิกฤตโควิด สิบเก้า แต่ในวิกฤตนั้นร้านอาหารโต๊ะแดงของบ้านอาจ้อกลับได้รางวัลมิชลินการันตีคุณภาพความอร่อยของอาหารพื้นเมืองที่ใช้วัตถุดิบทั้งหมดจากชุมชนค่ะ
ในการ renovate ทำบ้านขึ้นมากลับมาให้มันกลับมา happy อีกครั้งหนึ่งโชคดีมากเลยระหว่างที่เราทำบ้านนี้ไปก็ ไม่รู้มิชลินมาทานเมื่อไหร่เขาก็ให้รางวัลมิชลินเรามาจนบัดนี้เรายังไม่รู้เลยว่าใครมา test ให้กับเราวันนั้นที่จุ๋ม วันที่เปิดซองขึ้นมาแล้วมีสติกเกอร์มาที่บ้านที่จุ๋มร้องไห้เนี่ยวันนั้นอ่ะโอ้โหวันนั้นดีใจมาก ได้มาโดยที่เราก็เราคาดหวังจากได้นะแต่ไม่ใช่ปีนั้น
เออได้มิชลินว่ะช่วยมากินหน่อยเหอะไม่บรรยายมากละช่วยมา ร้านอาหารนะไม่ได้สวยอย่างเดียวเพราะร้านอาหารนี่ไม่ได้สร้างใหม่นะเป็นห้องทานข้าวเดิมของที่บ้านนะคะแล้วก็เราเอาห้องครัวมารวมกับห้องครัวเดิมกับห้องอาหารเดิมมารวมกันเราก็เลยได้บ้านไล่ร้านอาหารมีทั้งหมดแปดโต๊ะ ฟิลได้ทั้งหมดแค่สามสิบคนแล้วเราก็จะเก็บแค่นี้แหละไม่ขยายมากไปกว่านี้แล้วก็ไม่หดไปกว่านี้ไม่ไหวแล้วไม่กำไรเนาะ ร้านอาหารเราเนี่ย ได้มิชลินมายังไงไม่รู้ ก็ขอบคุณมากๆเนาะแต่สิ่งที่เราทำคือหนึ่งวัตถุดิบทั้งหมดเราซื้อจากชุมชนแถวนี้หมดเลย ผักลิ้นห่านเราให้ชาวบ้านปลูกตอนนี้คือ ตั้งแต่ขี่จักรยานตอนนี้ขี่รถกระบะเอาเงี้ยรวยกว่าเราอีกอะเออขายผักลิ้นหาให้เราเนี่ยแหละคือวันหนึ่งแปดโลสิบโลแปดโลสิบโลกิโลละสองร้อยนะจ๊ะเอออะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เออเราขุดจักจั่นทะเลกลับมาเราคือเราพยายามทำอะไรที่ที่แถวเนี้ยเมื่อก่อนอะมันกำลังหายไปอะกลับมาเนาะ
ชุมชนมอร์แกนที่เลี้ยงกุ้งมังกรเลี้ยงกุ้งทำอาหารทะเลพวกนี้เราก็ได้ไปช่วยเขายกระดับผลิตภัณฑ์เขาให้ให้เรียกว่าให้เป็นที่รู้จักอ่าแล้วก็ได้มาใช้ในร้านเนี่ยคนก็มาทานก็ branding เราก็เลยได้เป็นตัวยกอาหารชุมชนทั้งหมดอ่ะให้มีมูลค่าสูงขึ้นหมดทีนี้เรื่องอาหารได้มาแล้ววัตถุดิบเสร็จแล้วปุ๊บทีนี้ชาวบ้านอีกชาวบ้านเราก็เอามาทำงานที่นี่เอามาเป็นคนเสิร์ฟนะครับเด็กนักเรียนเราเอามาทำเป็นไกด์ในบ้าน เป็นบ้านอาจ้อแองเจิล
แล้วชุมชนก็กระจายรายได้เลยคราวนี้นะคะเราจ้างแรงงานพนักงานเรา service ไม่ perfect สักคน คือยกยกปลาอยู่สักพักหนึ่งเอ้าปลาไปว่ายน้ำอยู่ที่พื้นจ้า ฉันแบบเออแขกนี่ตะลึงเลยมุ้ย ไอเด็กก็ตะลึงคือเฮ้ยทำไมในมือมีแต่จานวะนึกออกว่าฉันตะลึงนะทอดปลาอีกสิบห้านาทีนึกออกปะคือ แต่มันคือการให้โอกาสคนในชุมชนนี้ถ้าเราเอา professional หรือพวกเก่งๆมาจากข้างนอกพูดภาษาอังกฤษปลอภาษาจีนได้เนี่ยแล้วเด็กแถวนี้ก็ยังจนเหมือนเดิมหรอเป็นจนเหมือนเดิมหรอไม่ได้ไงอ่ะเราซื้อของจากชุมชนเราจ้างงานชุมชน แล้วเราก็ฝึกให้เด็กเราตอนนี้ตอนนี้เฟสใหม่นะเนี่ยเฟสใหม่ทางงานจี้ค่ะฝึกบุคลิกไม้ขาวต้องกลับมาเจริญให้ได้อะไม้ขาวตอนนี้ทุกคนชอบบอกว่าเป็นจุดจุดบอดของภูเก็ตไม่จริงนะไม่จริงนะเดี๋ยวจะทำให้ทางผ่านเนี่ยมันเป็นทางหยุดพักให้ได้
ความตั้งใจของพี่จุ๋มและออสคือการพัฒนาพื้นที่ไม้ขาว พัฒนาชุมชนให้ชาวบ้านสามารถลุกยืนได้ด้วยลำแข้งของตนเองอย่างยั่งยืน และการทำให้ไม้ขาวกลายเป็นจุดหมายปลายทางที่ทุกคนปักหมุดเลือกเดินทางมาพักผ่อน โดยมีบ้านอาจ้อเป็นศูนย์กลางของโอกาสและการให้ ส่งต่อสิ่งดีๆเหมือนที่อาจ้ออากงเคยทำมาค่ะ
ถ้าอาจ้ออยากให้พวกเราทำบ้านหลังนี้จริงๆอ่ะคือ ขอให้ ทำให้ได้อ่ะเออแล้วจุ๋มสัญญาว่าจุ๋มจะทำจนเสร็จอะไรอย่างเงี้ยค่ะนั่นอ่ะคือ moment ที่ที่เริ่มแล้วก็ไม่เคยถอยจนจนวันนี้ แล้วเราอยากเปิดบ้านหลังเนี้ย ให้คนมาชม อยากให้เด็กๆได้มาเรียนรู้ประวัติศาสตร์วิถีชีวิตวัฒนธรรมเงี้ยถ้าเราทำสัวๆไม่ดีเด็กก็เรียนรู้อะไรผิดๆเหมือนกับเราเราเราเขียนหนังสือผิดอ่ะเราก็เลยทำตั้งใจทำอย่างเงี้ยค่ะก็เลยพอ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 เราตั้งใจทำแบบนั้นปุ๊บมันก็เลยกลายมาเป็นบ้านที่ค่อนข้าง perfect ในความรู้สึกเราคือเราทำเต็มที่อะไรอย่างเงี้ยค่ะตอนนี้เอ่อพิพิธภัณฑ์นี้เนี่ยคือเราอยู่ด้วยเรานอนที่นี่นะคะ อยากส่งต่อไป ก็ไม่รู้มันส่งต่อไปไหนเพราะว่าคนเราตายแล้วเราไม่รู้ใช่ไหมแต่มันต้องส่งต่อได้แน่ๆเพราะว่ามีแต่คนรักบ้านหลังนี้ อืมมีแต่คนเห็นใจที่ที่เราอุตส่าห์ทำจนจนเสร็จอะเออแล้วก็มีคนรักบ้านหลังนี้ตุ่มมั่นใจว่าจะมีคนพาบ้านหลังนี้ไปต่อหลังจากที่เราไม่อยู่แล้วอะไรเงี้ยค่ะ
พี่จุ๋มเล่าว่ากว่าจะเป็นบ้านอาจ้อในวันนี้ สาม ปีที่ผ่านมา คือประสบการณ์และความทรงจำที่ดีมาก พี่จุ๋มเล่าให้ฟังด้วยน้ำตาคลอ เป็นน้ำตาแห่งความภาคภูมิใจในความสำเร็จ ใครที่กำลังท้อก็อยากให้ดูแนวคิดมุมมองการใช้ชีวิตและการให้กำลังใจตัวเองในแบบฉบับของพี่จุ๋มเป็นตัวอย่างนะคะ
ทุกคนชอบบอกว่าเราอยู่บ้านหลังเนี้ยเรารวยมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่สำหรับเราสามคนอะเราไม่ได้เบียดเบียนเงินของแบบ ใครๆอะเราก็บอกว่าเออมีเท่าไหร่เราก็ใช้เท่านั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่มีเท่าไหร่ใช้เท่านั้นเนี่ยมันคือการรอ ที่เป็นความอดทนสูงสุดเนาะ แต่มันเป็นบทเรียนคือถ้าเรามีเงินเราอาจจะเนรมิตช่างมาทีเดียวห้าสิบคน แล้วเราก็ตุ้ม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 เดือนนึงเราเนรมิตหน้าต่างได้ทั้งหลังทั้งบ้านละเดือนนึงเราขัดพื้นได้แล้วอะไรเงี้ยแต่เราอะรอเพื่อให้เรามีเงินเพื่อที่จะขัดพื้น เรารอสนามหญ้าเนี้ยปลูกกันเองนะ คือ หลังจากตึกเสร็จอะคือไม่มีตังค์เหลือเลยอะเราก็แบบเอาไงดี จะปลูกหญ้าจะปลูกหญ้าก็ก็ไม่มีตังค์หญ้านี่แพงมากเลยนะคือเพิ่งรู้ว่าหญ้าแพงมากแล้วต่อต่อตารางเมตรตารางฟุตเลยเนี่ยดูปวดหัวบอกถ้างั้นปลูกเองอะนี่ค่อยๆนะ เราเริ่มปลูกจากพื้นที่แค่นี้พอพื้นที่นี้เสร็จอะเราตัดจากพื้นที่นี้ไปประกอบพื้นที่นี้คือให้มันขึ้นต่อด้วยตัวของมันเองอะ คือถึงว่ามันอะไรร้องไห้อีกเลย <laughs> คือ คือในอุปสรรคนั้นอะมัน มันทำให้เกิด เกิดประสบการณ์ชีวิตอันใหม่ที่ที่ตายตาหลับอะทั้งจุ๋มและน้อง บ้านเสร็จแล้วทรมานยังไงวันนี้ก็กลายเป็นความสุขเนาะ
หลายคนที่มาบ้านอาจ้ออาจจะเห็นแค่อ่างหมอเหลาหลังโตสวยงาม เห็นร้านอาหารโต๊ะแดงกับอาหารรสชาติอร่อย แต่สำหรับขวัญได้เห็นจิตวิญญาณ เห็นความสุข ความหวังและโอกาส ที่มาพร้อมกับการคืนชีวิตให้บ้านอาจ้อกลับมาเฉิดฉาย เป็นแสงสว่างปลายอุโมงค์ให้กับชาวบ้าน เหมือนดังอดีตที่เคยเป็นมาอีกครั้ง การได้เดินทางมาเจอพี่จุ๋มและออสในวันนี้ ขวัญมองไม่เห็นหลานเศรษฐีในตัวทั้งคู่ ขวัญสัมผัสได้ถึงหัวใจที่เข้มแข็ง เห็นพลังกาย พลังใจของทายาทรุ่นที่สี่ เหลนของทวด หลานของปู่ กับการให้ด้วยหัวใจ ให้โอกาส ให้งาน ให้ชีวิตที่ดีขึ้น เห็นความตั้งใจ ความมุ่งมั่น ผ่านสายตาพี่จุ๋มและออส ตลอดเวลาที่เล่าเรื่องราวของบ้านอาจ้อให้ขวัญฟังค่ะ หากใครไม่เชื่อในสิ่งที่ขวัญบอก ลองหาเวลาแวะมาสัมผัสเรียนรู้ และศึกษาแก่นแท้หัวใจของการทำบ้านอาจ้อ สิ่งที่ซ่อนอยู่มากกว่าของขวัญให้อากง มากกว่าโอกาสของคนจน เป็นการตีความการสานต่อความดีของอาจ้อ ที่กลายมาเป็นการให้ ที่แค่คิดว่าจะให้ผู้อื่น หัวใจของพวกเขาก็ยิ่งใหญ่เกินกว่าจะหาคำใดมาเปรียบแล้วค่ะ วันนี้ขวัญรู้สึกภูมิใจมากที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในการบอกเล่า และถ่ายทอดเรื่องราวของการให้ การแบ่งปันความสุขและโอกาสจากบ้านอาจ้อส่งต่อถึงคุณผู้ชมหน้าจอในวันนี้ค่ะ
ฝากของออสก็นี่แหละก็ฝากมาเที่ยวบ้านกันเยอะๆไม่ได้มาลองทานข้าวที่บ้านเราเนาะมาดูมามามาใช้ชีวิตแบบหนึ่งเก้าสามหกอ่ะ เข้ามาดูว่าเอ๊ะมากินข้าวที่นี่เป็นยังไงชวนเพื่อนกันมาเยอะๆมาดูบ้านนะครับอยากให้ชวนเพื่อนมาดูบ้านกันเยอะๆได้มาเรียนรู้วัฒนธรรมนะครับได้มาดูว่าคนโบราณอ่ะเขาเขาใช้ชีวิตกันแบบไหนขณะเดียวกันออสคิดว่าทุกคนอ่ะจะได้อิ่มอิ่มกับความสุขที่ได้รับไปทั้งเรื่องของประวัติบ้านเรื่องของสาแหรกของคนสมัยก่อนว่ามันเกิดมาได้ไงแล้วรวมไปถึงเรื่องของการช่วยชุมชนนะครับก็อยากจะจริงๆต้องบอกว่าอยากให้ช่วยบริจาคกันเยอะๆเพราะเงินตรงนี้เนี่ยเอาไปช่วยเด็กจริงๆอ่ะถือว่า ต้องใช้เงินเยอะมากเลย นะครับต้องคนละไม้คนละมืออันนี้เข้ามาช่วยกันสองร้อยยี่สิบคนมีสองโรงเรียนตอนนี้แล้วออสคิดว่าน่าจะไม่จบที่สองโรงเรียนนี้ด้วยดูท่าแล้ว เดี๋ยวที่จุ๋มทำไปทำมาคุยน่าจะน่าจะไปอีกแล้วเราก็คิดว่าเราจะต้องทำที่ผืนนี้ให้กลายเป็นที่แห่งโอกาสที่คนอาจจะได้มามาเรียนรู้ตอนนี้เราเราตั้งมูลนิธิขึ้นมาแล้วนะครับมูลนิธิเออบ้านอ่าจ้อ นะครับก็จริงๆก็สามารถบริจาคเข้าไปทางนั้นตรงๆได้มีเลขที่บัญชีให้อยู่แต่จริงๆก็อยากจะให้มาบ้านอยากให้มาเห็นก่อนว่าทำไมเราถึงทำแบบนั้นถ้ามาถึงเนี่ยแล้วเดี๋ยวจะเก็ตเลยว่าทำไมทำไมเราเราเราถึงเราถึงมีความตั้งใจมากที่จะทำทำเรื่องพวกนี้ให้มันเกิดขึ้นแล้วเดี๋ยวมาในบ้านเนี่ยมันจะมีมาแบบอันนึงที่เพิ่งทำกับที่จุ๋มขึ้นมาอยู่ตรงใต้รูปบ้านโบราณด้านนู้นจะเห็นว่าตั้งบ้านเรามันมีมันมียูนิตอะไรบ้างมีทั้งเรื่องของบ้านเรื่องของร้านอาหารเรื่องของมูลนิธิเรื่องของวิสาหกิจชุมชนเรื่องของการช่วยชุมชนการทำไงให้มันยั่งยืนนะแล้วก็ถ้าเป็นไปได้อยากทำเรื่องสิ่งแวดล้อมให้ดีที่สุดด้วยเหมือนกันซึ่งก็เป็นโจทย์ที่เราคิดกันอยู่กับที่จุ๋มทุกวันว่าจะทำไงอย่างเช่นรถพลาสติกบางทีตอนนี้มันอาจจะยัง operate จริงไม่ได้อาจจะต้องปรับไปเอาไปใช้ เป็นรีไซเคิลเป็นอะไรเงี้ยเราก็พยายามดูๆกันเรื่องนี้
บ้านก็นี่แหละก็ก็ทำบุญกันไปนะคะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทำบุญของร้านอาหารคือส่วนหนึ่งต้องแบ่งเปอร์เซ็นต์กลับมาหามูลนิธิด้วยอยากให้มาค่ะเพราะว่าทุกๆบาทที่ใช้ที่นี่ มันมันมันช่วยได้อีกหลายๆชีวิตจริงๆอย่างคาดไม่ถึง
<laughs> เอาละค่ะวันนี้เราได้ทำความรู้จักกับทายาทอาจ้อและรู้ประวัติบ้านอาจ้อกันแล้วสัปดาห์หน้าพี่จุ๋มกับออสจะนำขวัญชมบ้านอาจ้อพิพิธภัณฑ์ประวัติศาสตร์ว่ามีความหมายอะไรซ่อนอยู่ในการแบ่งโซนซ้ายและขวาปักหมุดรอชมกันได้เลยค่ะและถ้าหากใครอยากมีส่วนร่วมและช่วยเหลือเด็กๆกับมูลนิธิบ้านอาจ้อง่ายๆเลยค่ะแค่แวะมาเที่ยวบ้านอาจ้อด้วยตัวคุณเองหรือติดตามเพจบ้านอาจ้อพี่จุ๋มก็จะคอยอัปเดตเรื่องราวน่ารักน่ารักของบ้านอาจ้อให้ได้รู้กันตลอดค่ะ หรือจะติดต่อผ่านมูลนิธิบ้านอาจ้อก็ได้นะคะและอย่าลืมแวะมาเที่ยวบ้านอาจ้อกันเยอะๆนะคะสวัสดีค่ะ